มานะครับ สำหรับ Night Vision ตัวนี้นะ ชัดไม่ชัดเห็นไม่เห็นนะ นี่นะดูผ่านกล้องแบบไม่เปิดอินฟราเรดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอินฟราเรดก่อน อินฟราเรดตัวนี้มันจะแยกนะครับ อันนี้เห็นนะอินฟราเรด open แล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรเพราะว่า ตัวไฟฉายอินฟราเรดจะแยกออกจากตัวเครื่องนะครับ นี่เปิดไฟฉายอินฟราเรดแล้ว สว่างเกินไป เห็นไหมครับ เห็นกล่องชัดเจนไหมนี่ยกมาข้างบน นะครับมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ยกกล้องขึ้นมาข้างบนนะครับอันนี้ยกกล้องกลับมา มอง เห็นกล่องที่มีรูปกล้องอยู่ใช่ไหม อันนี้ปิดอินฟราเรดนะครับปุ๊บ นี่ครับมองไม่เห็นเหมือนเดิม เลือกฟังก์ชันก่อน เปลี่ยนเป็นสีเขียวดูนะครับ อินฟราเรด เปิดจ้าเลย เห็นไหม ขึ้นมาไม่มีนะมืดตึ๊บนะ นี่มือมือผมอยู่นี่เนี่ย มืดตึ๊บระยะประมาณ สองสามเมตรเองนะครับ กล่องที่กล่องไว้นั้นอยู่อะหน้าพัดลมฮา ฮาตารินะ ปรับโหมดได้นะ ปรับสีลองปรับสีดู ปึ๊บ เอาอินฟราเรดส่งไป เป็นไงชัดไหม ชัดพอไหม ลองซูมมานี่ อันนี้บันทึกนะครับ ซูมสี่เท่านะครับเฟรมแตกหน่อย เปิด นะครับนี่นะฮะ ตัว เอ็น วี ศูนย์ สาม นะครับ ยกกล้องออกมามองเห็นอะไรเลยนะครับ จ่อเข้าไปนะ นี่เลือกสี สีฟ้า สีม่วงนะครับอันนี้ชัดเลย ปิดอินฟราเรด ปิดอินฟราเรดก็ ไม่เห็นอะไร เปิดให้ดูที อินฟราเรดนะครับปึ๊บ เปิดอินฟราเรดอยู่นะครับเอาปิดอินฟราเรดนะครับเปิดอินฟราเรด ตอนเปิดมันจะจ้าขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามัน เหมือนกับมันเพิ่งเปิดนะครับกล้องก็ปรับระยะปรับอะไร โอเคนะเรื่องความชัดเจน จบนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ